สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง
Bensin Barbie
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง แล้วป้าไม่พูดบอกแม่แล้วสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง
เอาแล้ว Bensin Barbie
ค่ะแล้ววันนี้นะคะซิก็มีแขกรับเชิญทั้งสองคนนั่นก็คือพ่อและแม่ของซิเองนะคะ
ไม่ใช่ ป๊ากับม้า
แล้ววันนี้นะคะซินก็จะมาเปิดกล่องสุ่มค่ะทาดากล่องสุ่มของซินเองนะคะ กล่องสุ่มอันนี้ก็เป็นของ
กล่องสุ่มอะไรเหรอ
ของคุณณวัฒน์
มาด้วยกันไหมเนี่ยคุณณวัฒน์คือใครคะ
ของ ผู้จัดการ
มิสแกน
เวที
มิสแกรน
เวทีมิสแกรนด์
มิสแกรน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราได้ไปช่วยเหลือเขานะคะ
ใช่
สมทบทุนช่วย
พนักงานเขาสี่สิบท่าน
ใช่ใช่ใช่
ในงบราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ไม่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่แม่ให้เขาไปพัน
โอ้มาด้วยกันปะเนี่ย
ติปไปหนึ่งบาทก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ
ใช่ค่ะแต่เราจะมาเปิดดูนะคะว่าในงบราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย มัน คุ้มไหมแต่เราไม่เอาความคุ้มอยู่แล้วเราอยากช่วยเหลือเขาจะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แต่คุณณวัฒน์บอกว่ามีประมาณ สามพัน บาทแต่เราไม่ได้อยากได้ สามพัน บาทแต่เราอยากดูซิว่ามันมีอะไร
เย้
โอ้ตื่นเต้นทิปมาก
ซูมดูดิว่าใช่จริงเปล่าซูมซูมก่อนซูมซูมซูมเดี๋ยว
ดึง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 
อ่ะดู
เขาจะว่าไม่ใช่
ดึง ฉีดแอลกอฮอล์ยัง
นี่ก็กลัวจังเลย
ทำไมชาร์จทำไมชาร์จปะเนี่ย อ้อเย่
อุ้ยป้า
อุ้ย
อุ้ย
ป้าตื่นเต้นทิปมากทุกคน
ไม่ไม่ไม่เกินจริงอ่ะ
เฮ้ยมันเกินราคา
อย่าเพิ่ง
มีน้ำพริกด้วยน้ำพริกของเขา
อืม
มาสิทีละอย่างทีละ
อุ้ย
อุ้ยเยอะอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะอันแรกนะคะก็เป็น
อย่าเพิ่งดีเอาอันนี้แม่รู้จักอันนี้เพราะแม่ใช้อยู่
ดึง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 
โอ้
ให้เขาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างดีกว่า เนี่ยมันมาแบบนี้เลย
ของจริงนะครับไม่ได้เมคเย้
ป้าอย่าเฟกได้ปะ
อุ้ย ช่วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดทีละอันก่อนด
โอิ
เฮ้ย
้
แม่เปิดเฉย
ค่อย เฮ้ย
นี่อันแรกนะคะ
อันนี้แม่ใช้อยู่
เฮ้ยอันนี้สุดยอดเลย
หยุดหยุดตาดูก่อนก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นอะไรคะ
ดูช้าหน่อย
นี่คือ
อันนี้ของ นางงาม
after shave อ่ะ
ไอ้ใช่เป็น sunblock
เป็น sunblock นั่นก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะแต่มันขวดเท่าไหร่นะ
ครีม ใช่
เป็นเงี้ยได้ป่ะ
โอ้อันนี้มันก็แพงอยู่นะ
ไหนดูสิ
ก็โอเค
ไม่รู้เรื่องอย่าพึ่งเลยอันที่สองอันนี้ค่ะ
โอ้
อันนี้คืออะไรอะ เซรั่ม lifting and whitening นะคะเซรั่มบำรุงผิวนั่นเอง
เฮ้ยอันนี้ป้าจอง
ของของนางงามเหมือนกันของนางงาม
ค่ะต่อไปอันที่สามนะคะอันนี้สามชิ้นแล้วนี่คืออันที่สาม
ไอ้ฮะอะไรคิดว่าอะไร
อันนี้ก็คือ นางงามทูตเพไว้พัด
เฮ้ยเอาดีๆภาษาอังกฤษต้องดีกว่านี้
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฟันและช่องปากเอาไปเลย
อ๋อยาสยาสีฟัน
เย้
เอาไปเลย
ยาสียาสีฟันด้วย
อะไร อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์
มีอะไรบ้างมาตั้งไว้
อ่ะ
เก็บไว้ก่อนเว้ยเอาไว้
ไม่ใช่มันไม่เก็บ
ไว้ไปเข้า
ป๋าไม่เก็บได้อยู่แล้วอ่ะถือไว้ถือไว้โชว์เขาว่าเหลือมันมีอะไรมาบ้างต่อไป
โอเค
ก็ให้ขนมมา
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อน
ก็
อันนี้อันที่สามอันที่สามแล้วนะต่อไปอันที่สี่นะคะนั่นก็คือ
ขนม
ขนมหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบเอามาสองกล่องเลย
ก็ให้ขนมมา แค่กินสามกระปุกก็คุ้มแล้วนะเป็นกาแฟดีกินกาแฟโสมอัน
นี่คุมแล้วเนี่ย
แป๊บนึงทีละอันแม่
นี้
นี่เป็นสีบ้าง
อันนี้ก็อันที่สี่กับที่ห้านะคะนั่นก็คือหมี่กรอบทั้งสองกล่องนะคะหมี่กรอบจากร้านรสดั้งเดิมของคุณครัวคุณต๋อยนั่นเองนะคะคุณต๋อยอ่าถือไว้ค่ะ
กาแฟ
ต่อไปอันที่เจ็ดนะคะก็คือกาแฟค่ะกาแฟของเขาเลยเห็นไหมของคุณ
คุณณวัฒน์
ณวัฒน์เลยนะคะ
อ่านซิ
เป็นกาแฟ สำเร็จ ชนิดผง ถังเช่า
มีถัง
ทาง
ผสม
ผสม
ทางทางเช่า
ผสมถังเช่า
ทางเช่า
ถังเช่า
และสารสกัดเห็ดหลินจือ
และสกัดจาก เอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วว่ามีกินป้าแม่ดูก่อนดูก่อนนี่ดูก่อน
เออเฮ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วอันนี้เหมาะกับป้า มันมีทางเช่าเหมาะกับป้า
โอเคพอยังเธอ
โอเค อ่ะ
ต่อไปอันที่แปดนะคะนั่นก็คืออันนี้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำพริก น้ำพริกเขาให้เรามาสามกระปุกเลยทุกคน น้ำพริกนางงามนะคะ
อร่อยด้วย
แม่เคยกินเหรอ
ใช่
น้ำพริกนางงามนะคะทุกคนเผ็ดมาก
อ๋อ
เออน้ำพริกปลาสลิดปลานางงามนะ
ใช
ของของ
คะ
่
ของ
นี่
ขอบคุณณวัฒน์
อ่าคุณณวัฒน์เลยหน้าเขาอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ อันนี้กระปุกหนึ่งก็หลายตังค์แล้วเนี่ย
จ่ายตังอยู่
กระปุกเท่าไหร่วะ นั่นแหละลองกินก่อนเดี๋ยวฉันลอง
ที่เขาขายอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
กินก่อน
เอ้
เอ้ยเอ้ย
ว่าอร่อยเปล่า
ยเอ้ยลองเฮ้ย
เอ้ยแพ็คมาดีด้วยอ่ะดูดูแพ็กเกจ
ก็ใช่ดิเขาขายอยู่
สุดยอด
ก็มีกี่ชิ้นนะทั้งหมดแม่นับเลยหนูจะลองกินเลย
เก็บไว้ได้กี่ปีเนี่ยดูดิเก็บไว้ได้กี่ปี
โอ้ยโอเคอ่ะ
นี่คงใช้ปลาสลิดปลาสลิดหลายตัวเลยเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ย
ไหนดิ
มันมันขวดใหญ่นะ
ลองดูดิ
อร่อย
อืมอร่อยกินเล่นได้เลยอ่ะ
ไหนแม่ดมดิ
อร่อยไหม
แก้มเบียร์เลยมันต้องแก้ม
อืมอร่อย
ลองกิน
เบียร์เลย
อร่อยอร่อย
หอมด้วย
เดี๋ยวไปเอาช้อนมาตักกินดีกว่าแป๊บนึง
และทั้งหมดนี้ก็คือ
แต่เราอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเราอ่ะช่วยเขาเพราะมันเป็นช่วงโควิดเราต้องช่วยกัน
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาต้องเลี้ยงพนักงานเขาหลายชีวิต
เจ็ดแปดเก้ามีทั้งหมดเก้าชิ้นนะคะของคุณณวัฒน์
ครับก็ขอให้ทุกคนผ่านไปได้
อืมอร่อย
ผ่านไปได้ด้วยกันนะครับ
อืมอร่อย
อ่ะพูดทีละเรื่องพูดคนละเรื่องกันเลยเนี่ย
อ่ะเอาเลย
อ่ะอ่ะแล้วก็ช่วงโควิดนะคะแล้วก็
อืมอร่อยค่ะ
ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเศรษฐกิจก็แย่หน่อยแต่ว่าเราก็ต้องผ่านไปให้ได้เพราะว่า ประเทศเรานั้นเยี่ยมไปเลย
ประเทศเรานะคะอย่าให้พูดค่ะ
ประเทศที่ด่าไม่ได้ทั้งทั้งที่ติดที่ปลายเหงือกประเทศที่สิ่งที่มึงทำผู้นำจะส่องตามเสือก
เดี๋ยวยาว
อย่าค่ะ
<laughs> ค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะก็
เราต้องไปรีบรีบไปหาเห็ดกัน
ใช่เพราะเราอยากได้ไฟเซอร์คุณณวัฒน์คะก็ยังไงก็สนับสนุนนะคะ
ก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณ
เดี๋ยวจะมีครั้งต่อไปเดี๋ยวแม่จะไป เอฟ อีก
ต่อไป F ของพี่นี่ดีกว่า พี่อะไรนะพี่น้ำดีกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้เราอยู่กับช่องอะไรนะคะ
พี่น้ำ Bensin Barbie ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
เย
เป็นกำลังใจให้นะค้ะ
ป๋าเฟกมากเลย เย่เฟกมาก